มัน
นักเวลาครับ
เออ
กระเป๋ามันเนี่ย
ดึงลงมา เออ ไว้นั่นละ เฮ้ย หล่นซักตีนเด้ หล่นบ่ หล่นออกมา แน่นอยู่ เออ พอ เดี๋ยวท่อน้ำหลุด
ท่อน้ำไม่ถอดบ่
บ่ได้ถอดเด้ ขาดของเขาเด้ ขึ้นก่อนบ่ล่ะ ลงก่อน
โห ทำ YouTube ด้วยเหรอ
ฮะ
ทำ YouTube ด้วย
ทำดิ เข้าไปติดตามมาหน่อยนะ ลงหน่อยหนึ่ง
ค่าติดตามนี่
ไม่
ต้องเอาค่าช่าง
ลองดูก่อน
ปู้ดิ มันน้ำมันยังโดนเหรอ เดี๋ยวช่วยอีก เอาขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวถอดก่อน เดี๋ยวเอาไอ้เก้าอี้มายืนเอา ลืมว่ะ
นี่เห็นไหม